สนับสนุนโดย
ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมศรราม เทพพิทักษ์ครับ
ผมแตงโม พงษ์พิสุทธิ์ ผิวอ่อนครับ
พบกับเราสองคนได้ในรายการบอลไทยใช่เลยรายการที่ใช่สำหรับคอบอลไทยทุกคนครับผม
บอลไทยใช่เลย
วันนี้นะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับก็คือวันสำคัญนะครับก็คือวันปิยมหาราชนั่นเองนะครับ
ครับ
เป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะครับเป็นวันที่พวกเราปวงชนชาวไทยรำลึกถึงท่านครับผม
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราก็มา on air วันนี้เลย
ใช่ที่สำคัญนะครับน้องแตงโม
ครับ
รัชกาลที่ห้าของเรานะครับทั้งทรงพัฒนาการศึกษาการทหารการสื่อสารการรถไฟและทรงโปรดให้มีการเลิกทาส
ครับ อื ม โอ้โห
โดยไม่ได้มีการเสียเลือดเสียเนื้อด้วย
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ต้องขออนุญาตโยงใยนิดนึงนะครับ
ครับ โอ้โห
เพราะว่าจะอยู่ในละครลูกทาส
อ๋อ
ที่พี่หนุ่มได้มีโอกาสได้แสดงเพื่อถวายพระองค์ท่านด้วย
ครับผมอันนี้ก็เป็นละครเรื่องลูกทาส
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งพี่หนุ่มรับบทเป็น
พระนิติธรรมลือชา
ครับผมโอ้โห
ครับผมครับครับ
ยินดีด้วยนะครับพี่ได้มีโอกาสเล่นละครดีๆแบบนี้
โอ้โหวันนี้มีแต่เรื่องยินดีทั้งนั้นเลยครับน้องแตงโม
ครับ ครับอ่ะแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากจะพูดถึงฟุตบอลด้วยเหมือนกัน
ครับ ก็เป็นเรื่องน่ายินดี
ใช่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนี่เผลอๆแป๊บเดียวนะเหลืออีกสองแมตช์สุดท้ายแล้วนะ
ครับ ครับผม
เร็วมากๆเลย
แป๊บเดียวเอง
แต่ตลอดต้องบอกว่าฤดูการถ่ายทอดสดโตโยต้าไทยเป็นฤดูกาลนี้เนี่ยมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาถ่ายทอดสดฟุตบอลบ้านเราด้วยนะ
ครับ ตลอดเวลาของ True Vision
แต่เมื่อก่อนนี้จะบอกให้สิบปีสมัยที่พ่อผมเล่นนี่ไม่มีอะไรอย่างนี้นะ
คือพูดง่ายๆว่ามีกล้องตัวหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ดูสนามใหญ่แพนซ้ายแพนขวาแพนซ้ายแพนขวา
คือแล้วก็ไปซ้ายขวาเออ ครับ
เดากันเองว่าคนคนนั้นคือใคร
ถูก
ถ้ารูปร่างเตี้ยๆหน่อยก็เป็นน้าออด
ใช่
ปีกซ้าย
เออ
ถ้าปีกขวาก็ตัวเล็กๆหน่อย
ครับ
ถ้ารูปหล่อหน่อยก็เพชรฆาตหน้าหยกพี่ตุ๊กของเรา
โอ้โหนี่คือมันบางทีมันดูยากไงเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะมันมันไกลหน่อยไง
ใช่ ครับผม
เออหรือว่าคนที่หม่งเช็ดหัวกับหลังปุ๊บแล้วเข้าประตู
คนนั้นนี่น่าจะเป็นที่เขาบอกว่าเขาตั้งใจหม่งป่ะ
เออ คุณซิโก้ไง
อ๋อพี่โก้พี่โก้พี่โก้
ซิโก้ไง นะฮะที่หม่งเข้าไป
ตอนนั้น ระบบต่างๆเนี่ยมันยังไม่ถูกพัฒนา
ถูกต้อง
นะฮะแต่พอทาง True Vision เนี่ยได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแต่เพียงผู้เดียว
ครับ สามปีต่อเนื่อง
มีการพัฒนาเกิดขึ้น
ภ พันแปดร้อยล้าน
เอาเอาปัจจุบันเอาปัจจุบันก่อนดีกว่า
ครับ
ก่อนที่จะต่อสัญญา
เออ
นะครับทาง True Vision เนี่ยก็มีการใช้กล้องระบบ High Definition
โอ้โหนี่เห็นชัดนะ
คือพวกนี้ยิงเข้ามาปั้งเข้าตาเลย
โอ้โหยิงขนาดนั้นเลยไม่ใช่ปืนกล้อง
ฮะ
นี่คือหมายถึงว่าระบบของเราเนี่ยที่ผมถ่ายทอดอยู่นะที่ผมดูอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นพิธีกรใน
ครับ
Toyota Thai Premier League Preview นะครับแล้วก็ไฮไลท์
อ่าที่น้องแตงโมทำอยู่
Toyota Premier League นะฮะแล้วก็บอลไทยใช่เลยเนี่ยคือที่ภาพที่เรามาเป็น
ครับ
High Definition นะแบบบางคู่ต้องบอกว่ามีการถ่ายทำแบบใช้กล้องพิเศษ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
มันถูกปรับปรุงขึ้นมาให้ดีเรื่อยๆ
ครับ ใช่
พัฒนาเรื่อยๆ
อย่างพูดแบบนี้แล้วเนี่ยอ่ะก่อนที่จะพูดถึงกล้อง
อ่ะ
เวลาเล่นละครพี่ชอบถ่ายแบบไหนชอบทำยังไงเอ
มันก็ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อ ครับ
ปกติก็เป็นกล้องธรรมดา
เออ
จัดแสงธรรมดา
ครับ
ก็ถ่ายไปอะไรไปไม่สามารถจะสามารถซูมเซิมอะไรได้ปรับระยงระยะได้
เออ ครับ
แต่ทาง True Vision
เออ
พอถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ เออ
พอไปดูฟุตบอลต่างประเทศ
ครับ
เฮ้ยทำไมมุมกล้องเหมือนกัน
เออ
เริ่มมีมุมกล้องในโกวะ
ครับยิงเข้าไปแล้วตะข่ายสั่น
ติดตาม ตะข่ายสั่นบ้างละอะไรบ้างละ
เออ ครับ
นะครับจนกระทั่งณวันหนึ่งของการถ่ายทำภาพยนตร์
ครับ
ผมได้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องปักษาวายุ
อ่าที่
เกี่ยวกับครุฑ
มีอ่าตัวใหญ่ปีศาจนกปีศาจครุฑ
ใช่ใช่ใช่เป็นหนังที่ต้องใช้ ซี จี
วันก่อนเพิ่งดูเองนะพี่
เขาเอามาเอามารีรันใหม่
ใช่
ในช่องไทยฟิล์ม
ครับ
ครับผม
อ่า
ก็มีการใช้กล้องตัวหนึ่งซึ่งต้องเรียกว่าเป็นกล้อง Steadicam
ครับ
Steadicam เนี่ยแตงโมอธิบายแบบนี้ง่ายๆ
คือเป็นกล้อง Steady Cam
เป็น
ผูกรอบตัว
ใช้ล็อกไว้กับเอว
ฮะ
แล้วก็เอามือจับ
ครับ
โดยตากล้องเนี่ย
อ่า
จะวิ่งตามลาย
อืม
ของคนสมมุติว่าปีกเลี้ยงมา
เออเออเออ
ก็วิ่งวิ่งแบกกล้อง
ไม่ ถ้าวิ่งแบบนั้นมันก็ต้องสั่นนะสิ
ต้องต้องแข็งแรงมากแตงโมต้องแข็งแรงมาก
เออ ครับ
ต้องใช้ร่างกาย
อืม
แล้วก็ใช้ทักษะของการถ่ายทำสูงมาก
โอ้โห
เรื่องปักษาวายุเป็นเรื่องแรกที่ทำให้ผมรู้จักกับคนคนนี้ฮะเขาชื่อว่าณศักดิ์
ครับ นะศัก
ณศักดิ์เป็นคนที่ใช้กล้อง Steadicam
ศักไหนสักกวาหรือว่าไงฮะ
ผมไม่รู้จักชื่อจริงๆของเขาแต่ณศักดิ์คนนี้
ครับ เออ
ได้ใช้กล้องตัวนี้เข้ามาอยู่ในวงการโฆษณาอีก
ใช่ก็ถ่ายโฆษณาของผมเครื่องดื่มชูกำลังตัวหนึ่ง
อ่า
ใช้เนี่ยถ่ายภาพป๊อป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 โอ้โหดึงสวยงามมาก
แล้วผมจะบอกให้ฟังว่ากล้องตัวนี้นะครับมีน้ำหนัก ไม่รู้ต้องบอกว่า
เป็นสิบโล
เป็นสิบโลอ่ะ
เออ
นะฮะแล้วแล้วหลังเนี่ย
ครับ
ต้องระวังมากเลย
ต้องมีที่เซฟหลัง
ใช่ต้องมีที่เซฟหลังมีอะไรต่างๆมากเลย
ครับ โอ้โหนี่สุดยอดมากเลยแต่ว่ามุมที่เราจะได้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นมุมภาพที่สวยเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะฮะ
นะฮะ ถูกต้องใช่
อย่างพี่เนี่ยชอบมุมไหนมากที่สุดในการถ่ายรูปการถ่ายหนังถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ชอบมุมแบบเขาเรียกว่า abstract
แอปแสกเป็นไงพี่
abstract ก็แปลว่า abstract
อ่ะ เดี๋ยวภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ด้วย
เพราะ abstract ก็แปลว่าเป็นภาพแบบ art art หน่อย
อ๋อเป็นภาพแบบอาร์ตผมชอบแบบมุมแอบถ่ายอะไรเงี้ย
อ่า โอ้โห
เออต้องมุมแบบที่คนเขาไม่เห็น
คุณนะ
มุมเขาไม่เห็นแบบเฮ้ยไปแอบดูว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
มุมแอบถ่ายของแตงโมนั้นคงจะหมายความว่าบางครั้งมุมกล้องเห็นไม่ชัดว่าลูกนี้ควรจะให้จุดโทษหรือเปล่า
อ่า ถูกต้องมุมแอบถ่าย
แต่ True Vision มีทุกมุม
นี่และผมสร้างสรรค์เลยนะฮะตอนนี้
ครับ
True Vision สร้างสรรค์นี่ถ่ายมุมใหม่ฮะ
มุมอะไรฮะ
มุมนี้เลยฮะ มุมช้อน
มุมช้อน คือถ่ายเสยเลย
ถ่ายนี่มุมช้อนปะโถ
นะฮะ ถ่ายให้เห็นมุมเสยอย่างนี้เลย
ถ่ายไม่ดีมุมนี้ถ่ายไม่ดีโยนถ่ายใหม่
ถ่ายมุมอะไรฮะ
มุมซ่อมเอ้โอ้โห
โอ้ นี่ถ่ายไม่ดีสามารถถ่ายซ่อมได้อีก
ถ่ายซ่อมได้อีกปะโถ
ครับผมถ้าเกิดถ่ายซ่อมไม่ดีฮะ
ถ่ายไม่ดีโยนทิ้ง
โอ้โห
โอ้โหถ่ายพอเลยไหม
หมดละ
เอามาสองอัน
อันนี้เป็นมุก
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอ True Vision ได้พัฒนาขึ้นนะครับ
ครับ
สมาชิกทุกๆท่านนะฮะจะได้เห็นภาพช้า
ครับ
ลูกที่ยิงประตูภาพสโลว์ต่างๆมากมาย
ใช่ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่าไอ้เครื่องมือที่เขาถ่ายนี่เป็นยังไง
อันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่
นะ นี่ดูเลยนะฮะเป็นโอ้โหเป็นล้อรถอ่ะ
ครับผม คุณนี่เนี่ยนะศักดิ์
นี่นะศักดิ์นะ
นี่นะศักดิ์
โอ้โห
ถ่ายหนังถ่ายหนังภาพยนตร์ดังไม่รู้กี่เรื่องถ่ายหนังโฆษณาไม่รู้กี่เรื่อง
ครับ
ตอนนี้มาถ่ายทอดฟุตบอลให้กับ True Vision แล้ว
โอ้โหสุดยอดไม่คือถ้าเป็น
นี่
Steadicam ที่ดังๆเนี่ยฝีมือเขาเชื่อถือได้
และไออุปกรณ์ที่เขาเลื่อนเลื่อนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
Trackway
trackway
ไอ้ trackway เนี่ยนะจะแถไปเรื่อยเลยนะฮะแถออกซ้ายแถออกขวา
เพราะบางครั้งนะฟุตบอลเริ่มวิ่งเร็วขึ้น
ถูกต้อง
บางครั้งต้องการภาพโค้งรอบรอบบรรยากาศทั้งสนาม
อ่า ถูกต้องนะฮะ
ครับผม
คือจะบอกว่านี่เห็นไหมเวลาเขาอยากจะเขยื้อนไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำยังไงนะฮะนี่เขาต้องเอ็นไปข้างหน้าฮะเอ็นอย่างนี้เอ็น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 
นี่ ต้องควบคุมทั้งรีโมท ควบคุมทั้งรีโมทนะ
นี่ไงเอ็นเลยพี่เอ็นหน้าอ่า
ใช่ ควบคุมทั้งรีโมทดูดูมุมภาพเลยฮะ
นี่โอ้โหเคลื่อนหน้าเคลื่อนหน้าอย่างนี้พี่ต้องค่อยๆถ้าอยากถอยหลังนี่ถอยอย่างนี้
เห็นทั้งสนาม กล้องนิ่งมากกล้องนิ่งมาก
ถอยอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ควบคุมทั้งทั้ง
อ่า อ่า
ทั้งไอ้
อ่า
trackway นะฮะและควบคุมทั้งภาพด้วย
อ่า นี่พี่ยังไม่สนใจผมเลยเหรอ
ผมสนใจไงแต่ผมสนใจภาพด้วย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอโอเค
ครับ
อ่าเห็นไหมเขาบอกกันแล้วเขามีวิธีการ
ใช่
แบบใหม่แล้วต่อไปนี่นะ
อีกสามปี
สไปเดอร์
โอ้โห
สไปเดอร์เดี๋ยวเอามา
นี่นะฮะเท่มาก
โอ้โหนี่ก็เป็นเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะ
ผมจะบอกให้ฟังว่าบางอินสตาแกรมของนักฟุตบอล
อืม ครับ
ขอเข้าไปถ่ายกับนักศักดิ์
โอ้เป็นเครื่องมือไงเครื่องตัวใหม่เลยเทคโนโลยีชั้นนำเลย
มันเท่มาก
ไม่แล้วมันสามารถวิ่งไปเดี๋ยวมันจะมีภาพที่แบบหมุนรอบๆอย่างเงี้ยมันจะสามารถถ่ายได้ง่ายขึ้นนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
เราก็จะเห็นมุมใหม่ๆมุมสวยๆที่เรานำมานะครับสำหรับฟุตบอลบ้านเรา
ฮะ ต้องบอกว่าต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับของ
ใช่
True Vision ผู้บริหารเราทุกคนเลย
ครับ
นะฮะพอรู้ว่าเราได้ลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวจัดเครื่องมือดีๆจะบอกให้ฟังว่าไม่ใช่เฉพาะบอลไทยนะ
อ่า ครับ
ในบอลสเปน
เออ
ในบอลอิตาลีคาลโช่ต่างๆเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าคุณภาพของการถ่ายทำเนี่ยโอ้โหผู้ใหญ่ทั้งหลายนี่
ดีแล้ว
ผมจะบอกให้ฟังนะทุ่มทุนไม่รู้เท่าไหร่
นี่พี่ต้องไปทำเลยนอกเหนือจากบอลไทยใช่เลยนี่พี่ไปทำซิทคอมเลย
รายการบอลไทยใช่เลยก็ใช่ว่า
ใช่ว่า
ก็ต้องพัฒนาตามไปด้วย
เราใช้กล้องอะไรอ่ะ
ทุกวันนี้เราใช้กล้องระบบ ดี เอส แอล อาร์หก
ใช้ใช้ฟิล์มโกดักปะ
ดี ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเอาตายแล้ว
อันนั้นคุณไปถ่ายรูปนักเรียนแล้ว
<laughs> แล้วเขาใช้อะไร
ของผมใช้ ดี เอส แอล อาร์
มันเป็นยังไงอะดี
แล้วแต่เลนเลยภาพของคุณจะคมชัดหน้าตาออกมาหล่อเหลา
เอส แอล หรอ สีสันสดใส
งานการออกมาจนทุกวันนี้ขับเบนซ์สปอร์ตได้
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมพูดแค่นี้
โอ้โหกล้องมันดีขนาดนั้นเลย
มันดีขนาดนี้
นี่เราต้องยกระดับนะเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราก็จะดูแบบเอ่อพวก High Definition เยอะขึ้น
แน่นอนโอ้โห
โอ้โหสบายเลย
แล้วรายการต่างๆที่จะขึ้นมาอีกนะฮะ ผู้บริหารบอกว่าเรื่องเครื่องมือทุ่มทุนเต็มที่ให้ท่านสมาชิกทุกคนมีความสุขกับการชมกีฬา
ครับ เออ โอ้โห
King of Sport
สุดยอดเลยนะฮะตอกย้ำนะฮะ
ครับ
Vision Ahead โอ้ย
ตอกย้ำไปเลย
ครับ
นี่ดูมุม
เห็นไหม
ดูมุมแบบนี้ มันเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมล่ะ
โอ้โหดีมากต่อไปผมว่าคนไทยนี่ก็ไม่ต้องแบบเสพสื่อบอลนอกเลยอาจจะน้อยลงแล้วบอลไทยนี่เยอะขึ้นด้วยนะเพราะทาง True Vision ของเราถ่ายทอดสดครบหมดทุกแมตช์เลย
โอ้โห ดู ใช่ครับผม
แล้วต่อไปปีหน้านะยี่สิบทีมสามร้อยแปดสิบแมตช์
ใช่
ครบทุกคู่
แล้วไม่ใช่เฉพาะไทยพรีเมียร์ลีกทั้งดิวิชั่นหนึ่ง
โอ้โห
ดิวิชั่นสอง
ครับ
ทั้งหมดเป็นของทรูหมดเลย
ต่อไปจะลงลึกเลยนะฮะไปเป็นบอลอบจครับนะฮะแล้วก็ไปเป็นฮะ
ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ก็อยากรู้ไงดูให้มันครบไปเลย
แต่ผมบอกใบ้แต่ผมบอกใบ้
ครับ
อดใจรออีกสองปี
ทำไมฮะ
คุณเจอแน่
เจออะไร
คุณเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
จริงปะ
ทรูเอากลับมาแน่
เอาจริงปะ
ผมเชื่อ
ผมเชื่อ
ผู้บริหารบอกแล้ว
โอ้โห
ผมมั่นใจ
ครับ
และผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วย
ครับผม
ครับผม
และขอทำรายการเพิ่มด้วยฮะ
แน่นอนอยู่แล้ว
สำคัญมากเลยฮะ
ท่านท่านผู้ใหญ่ทุกท่านไม่ทิ้งพวกเราอยู่แล้วครับ
ครับนะฮะ
ครับผมเราต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้
ขอบคุณไว้ล่วงหน้าก่อนสามปีเลยนะฮะ
วันนี้รายการบอลไทยใช่เลยหมดเวลาแล้วนะครับ
ครับผมเฮ้ย
นะฮะไม่ใช่ยัง
ยัง เดี๋ยวช่วงหน้ายังมี Man of the Match และแมตช์แห่งความประทับใจด้วยอยากจะพาไปดูมุมกล้องสวยๆบ้าง
อ๋อ ครับ
นะเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวฮะ
รายการบอลไทยใช่เลย รายการที่ใช่ของคอบอลไทยทุกคนครับ
สนับสนุนโดย
ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของบอลไทยใช่เลยนะฮะ
บอลได้ใช่เลยแมตช์แห่งความประทับใจและ Man of the Match ครับ
ผมดูสคริปต์ของ
เออ
แมตช์ที่แตงโมเลือกมาแล้ว
ครับ
แตงโมจะจัดหรือจะให้พี่จัด
ผมอยากให้พี่จัดเลยวันนี้สงขลาเจอกับบางกอกกล๊าสแต่แต่ผมไม่เอาแบบธรรมดา
ผมไม่
เราว่าวันนี้เราธรรมดามาแล้วเราอยากได้แบบขอเรียนเชิญ
ครับ ผมขอกราบกราบแทบเท้าแฟนๆบอลทุกท่านที่เชียร์ทีมทั้งสองทีม
ครับเอ อนี่ไง อยากจะให้คุณอัชพงษ์เนี่ยมาพากย์
ได้ฮะ
ส่วนผมจะเป็นคุณปิยกุลแก้วน้ำค้างนะฮะเพราะว่าวันนี้จะมีการทำประตูเกิดขึ้นครับและยิงได้เต็มข้อมากๆครับ
ครับ ได้ครับ
นะฮะ
ครับ
มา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 
เริ่มเกมกันนะครับก็เดินลงสนามทั้งคู่นะฮะ
และคู่นี้นะครับก็จะมีการเล่นกันอย่างระมัดระวังตัวครั่บ
นี ครับผม
มาเริ่มฮะ
สงขลายูไนเต็ดนะครับ นาทีที่สิบห้านะครับทำประตูได้ก่อนนะครับจากโคเนอร์เซเด้
โอ้โหโคเน่เซดูโอ้โห
โอ้โห แต่ล้ำหน้าครับผม
ล้ำหน้าเหรอฮะ
อย่าให้ผมจัดนะฮะ
ตายแล้วคนเปิดมานี่เสียดายเลยนะฮะน่าจะเป็นมานพหรือเปล่าแล้วเห็นไกลๆไม่น่าใช่นะ
ครับ จริงๆคือโคเน่เซดูนะ
อ่าโคเน่เซดูนะฮะ
ครับผม
อ่าเซมาแล้วดูดเลยนะฮะโคเน่นะฮะ
ครับ ครับผมโอ้โห
เออไม่ได้ออฟไซด์
แต่ไม่ใช่เพียงเท่านั้นครับนาทีที่สิบเจ็ดครับสงขลายังบุกต่อไปนะครับและ ชูบาโก้ยิงติดเซฟครับผมโอ้โห
ชูบาก้าครับ โอ้ยแม่ถ้ามีถาดนี้ตีเลยนะพี่
นักเตะต่างชาติ นะนี่ไงมุมกล้องที่ว่าเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อมุม อ่า
เห็นไหม
เราต้องถ่ายภายในแล้วตอนนี้
เออ
นะฮะเออเราถ่ายภายนอกมาเยอะแล้ว
นี่ และนาทีที่ห้าสิบสี่ครับมาเนียบสอนกล้วย
ไปสอนทำไมเรากล้วยอ่ะ
มานพสอนแก้วครับมงเข้าไปเป็นหนึ่งศูนย์ผมก็เห็นว่าจัดแต่ต่างชาติก็เลยจัดให้คนไทยด้วย
เออ โอ้ โห อ๋อ ตายแล้วโอ้โหนี่มันแมตช์แรกตั้งแต่เปิดเลยนี่ย้อนไกลมากเลยนะ
ครับนฤทธิ์ทวีกุล
โอ้โห ฟิลสตาบินยังอยู่เลยนี่เราเอามาให้ดูนี่เราเป็นเทปแบบเทปประวัติศาสตร์นี่เรา Discovery Channel เลยนะ
ครับ ระลึก ถึง ระลึกถึง
อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้โหนี่นำหนึ่งศูนย์เลยนะฮะตอนนั้นอ่ะ
ฮะ
เราเอาแมตช์นี้มาให้ดูไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่าเห็นว่าเออตอนนี้เนี่ยบางกอกกล๊าสเขากำลังไปได้ดี
เออ
เราอยากจะมาย้อนให้ดูตอนที่เขาแบบเออยังไม่ดีซะหน่อย
ใช่ครับ
นะโอ้โห
อ้าว
อ่ะ
มาดูทำ
อีกลูกหนึ่งนะฮะ
ครับ
เปิดเข้ามาบางกอกกล๊าสและเป็นซอยละตาครับโอ้โหเกือบเข้าไปแล้ว
ซาลูตะครับผม
ซาลูตะนะฮะ
ซอยลูตะไม่มีฮะ
เอ อโอ้โหเกือบไปแล้วนะฮะโอ้ยตายตายตาย
ครับผมไม่มีไม่มีฮะนักเตะชื่อนี้ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอฮะ
สรุปแล้วนะครับสงขลายูไนเต็ดเอาชนะบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม
หนึ่งศูนย์ และผู้ตัดสินก็โอ้โห แม่ตัดสินหมดเวลา
หมดเวลาวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับ
ครับ
Man of the Match ของบอลไทยใช่เลยผมเลือกมาให้แล้ว
ใครครับ
และ Man of the Match ของบอลไทยใช่เลยคือคุณชนินแซ่โอ้ย
โอ้ยแซ่เอีย
ชนินแซ่เอียครับผม
สวัสดีครับผมชนินทร์แซ่เอียะ ผมเริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกประมาณอายุ แปดถึงเก้า ขวบครับ ตั้งแต่อนุบาลอนุบาลประถมก็เล่นครับบ้านบ้านเกิดครับจังหวัดตัวเองชุมพรครับเล่นโรงเรียนวัดเทพนิมิตวนารามครับ ก็ตอนเด็กๆก็ยังไม่ค่อยคิดอะไรครับก็เล่นฟุตบอลสนุกสนานไปเรื่อยๆครับยังไม่คิดว่าจะเป็นอาชีพได้ครับ ต้องฝึกให้หนักครับหนักหนักกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็ต้องขยันตั้งใจด้วยครับ ตอนแรกก็เล่นศูนย์หน้าด้วยแล้วก็เล่นประตูด้วยครับแต่ว่า มาจริงจังกับประตูตอน มัธยมมากกว่าครับ ตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่ อยากเล่นอยู่แล้วครับแล้วก็คิดว่ามันท้าทายดีครับกับ การเล่นฟุตบอลครับ ก็ฟุตบอลให้ได้หลายอย่างครับเพราะว่าแล้วก็ให้ความสุขกับตัวเราเองด้วยครับ ประพฤติตัวให้ดีครับทั้งในสนามและนอกสนามครับ ฝากถึงน้องๆเยาวชนทุกๆคนนะครับก็อยากให้ มาหันมาเล่นกีฬาครับเพื่อจะได้เป็นอาชีพของเราแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
รายการบอลไทยใช่เลยรายการที่ใช่สำหรับบอลไทยทุกคน
สนับสนุนโดย
ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของบอลไทยใช่เลยนะฮะวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ
บอลไทยใช่เลย เสื้อจากสงขลายูไนเต็ด
นี่สวยมากเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่ๆจากสงขลานะครับที่ ให้เรามาแจกแฟนๆของเราโอ้เสื้อสวยนะค่รับ
ใช นะฮะ
มาไกลมาไกล
แต่วันนี้เนี่ยคำถามเนี่ยค่อนข้างจะแหมหวาดเสียวหน่อย
ครับ
นะฮะ
อืม
คำถามที่แฟนๆรายการตั้งเข้ามาเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าแตงโมเลี้ยงฟุตบอลไปเนี่ยนะครับแตงโมชอบเลี้ยงอยู่แล้วเลี้ยงหลบสักสามคน
ครับ อ่า อันนี้ชมปะ
ชม
อ่า
จากใจ
จากใจเลยนะ ผมเมียผมเป็นคนชอบทำเกมโดยการเลี้ยง
ถูกต้องเพราะคุณเลี้ยงเก่งมาก
อ่า ใช่ครับ
ครับผมคุณ
อันนี้ชมอีกแล้วใช่ไหม
ชม
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ้าว ทำไม
ก็ใช่ไง
บอลบอลคุณพ่อปิยพงษ์แฟนคลับ
ครับ อ่า
ทีมแชมป์เนี่ยคุณยิงทั้งนั้นเลย
อ่าแน่นอน
ผมอะ
ครับ
ไม่ได้ลงเลย
<laughs> ลงสิก็ช่วยกันยิง
คือถ้าเกิดว่าเราจะต้องเลี้ยงผ่านกองหลังเผอิญว่ากองหลังเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะตอนเด็กๆอาจจะเป็นเกย์เป็น
อ๋อเป็นเก้งเหรอ
หรือว่าเป็นเก้งเป็นกวางมาก่อน
อ๋อเป็นกระทิงนะกระทิงนะกระตี้กระเทยนะ
ใช่ แทนที่จะดึงเสื้อเตะขาคุณเขาไม่
เออ ครับ
เขา เฟิบ
เออ
ปับจุ๊บเจ็บจิ๊บเอ๊บ
แล้วเผอิญผมเป็นกองหน้าหน้าตาดีหุ่นดีหุ่นเสีย
นี่
ฮะ
เวลาพี่ไปเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัด
ครับ
จอดรถตู้เอาไว้
ครับ
จะเดินไปขึ้นเวที
อ๋อ
จะเจอมือพิฆาต
โอ้
แหวกฝูงชน
จริงว่าอันนี้เรื่องจริงเหรอ
จริง
แล้วเป็นไงเขามาจับอะไร
พี่ต้องเลือก เอาตรงนี้เป็นหลัก
อ๋อ คือจะจับอะไรก็ได้
คือเขาก็หยิกแก้มหยิกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือตรงเนี้ยเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มทำอะไรไม่ได้เต็ม
อ๋อ
ด้านด้านหลังเนี่ยเต็มเต็ม
ครับ
ฮะ
น่ากลัวนะ
แต่คราวนี้ในสนามฟุตบอลเนี่ย
อืม
คุณจะทำยังไง
นี่คือคำถามของเรา
เพราะว่าเวลาประกบเนี่ยมันมีทั้งแบบบัง
ยังไงยังไงพี่
บัง บัง
เออบังบังบัง
พลิก ประกบคุณจะพลิกบอลปุ๊บ
ฮึบฮึบ
อ้าวโอ้โอ้โห
โอ้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะฮะ
หลายอย่างคุณจะทำ
น่ากลัวน่ากลัวคือถ้าเราเป็นกองหลัง
คุณ
ถ้าเราเป็นกองหน้าหน้าตาดี
อ่า
เลี้ยงไปเจอกองหลังเป็นตุ๊ดนะฮะ
ครับผม
อ่าเราจะมีวิธีการหลบเขายังไง
ใช่
ตายแล้ว เราจะหลบเขายังไงล่ะ ล้มไปไม่ได้เลยไม้เสียบตูดเลย ใช่สิบางทีใครกินลูกชิ้นแล้วปลาลงสนามไปไง
โอ้
โอ้ล้มไปแล้วชึบโอ้แทงตูดทะลุถึงข้างหน้า
น่า ครับ แต่ผมว่าเขากะจะจับลูกชิ้นคุณมากกว่า
ไม่โดนหรอกลูกชิ้นน่ะ
คุณจะทำยังไง
เอออันนี้ก็ต้องมีวิธีนะ
แต่ต้องไปถามแฟนๆดีกว่าไหม
ถามแฟนๆก่อนดีกว่าฮะ ว่าคุณคิดยังไงถ้าคุณเป็นกองหน้าหน้าตาดี เจอกองหลังคุณจะหลบเขายังไงฮะ
สบตาชึบ
สบตาชึบ
สยะยิ้มเช็ค แล้วก็สวยอากาศหลบฟับไปเลยครับ
หลบฟับไปเลย
หนูก็จะไปเกี่ยวขาเขา
เกี่ยวขาเขา
เกี่ยวขาเขา
แล้วก็กระโดดกอดไว้แน่นๆเลย
กระโดดกอดไว้แน่นๆเลย
ไม่ให้มันเตะ
ไม่ให้มันเตะ
หนูเตะเองด้วยขาอีกข้างหนึ่ง
เลี้ยงไปด้วยกัน ให้เขาวิ่งนำไป
วิ่งนำไป
เลี้ยงไปด้วยกันประมาณนี้ไม่รู้
ก็พยายามพยายามอ้อมไปทางด้านหลัง
พยายามอ้อมไปทางด้านหลัง
เขาครับดีกว่า ดีกว่าไปเจอข้างหน้า
ดีกว่าไปเจอข้างหน้า
เดี๋ยวไปปะทะด้านหน้า
ถ้าเป็นกองหน้าหุ่นดี แล้วก็เจอกองหลังที่เป็นเกย์ก็จะหมุนตัว
หมุนตัว
หมุนตัว
แล้วก็พลิ้วหลบไป
พลิ้วหลบไป
ก็ป้องกันส่วนที่สำคัญนะครับ
ป้องกันส่วนที่สำคัญนะครับ
ไม่ต้องหลบ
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 เข้าชนเลย
เข้าชนเลย
เข้าชนชอบชอบ
ชอบชอบ
ไม่หลบครับไม่หลบ
เอางี้เอาง่ายๆนะฮะก็แกล้งเป็นพวกเดียวกับเขาเลยครับ
แกล้งเป็นพวกเดียวกับเขาเลยครับ
แกล้งเป็นพวกเดียวกับเขาเลยครับ
เพราะว่าเพศที่สามเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเพศเดียวกันมากเท่าไหร่นะฮะก็ก็ถ้าเกิดเรายิ่งทำเป็นแมนเนี่ยเขายิ่งวิ่งหาเรา
เขายิ่งวิ่งหาเรา
แต่ถ้าเกิดเราแกล้งทำเป็นพวกเดียวครับบางทีเขาอาจจะหลบให้เรายิงประตูเลยก็ได้นะครับ
หลบให้เรายิงประตูเลยก็ได้นะครับ
เลี้ยงไปมองหลังไป
เลี้ยงไปมองหลังไป
เลี้ยงไปมองหลังไป เพราะมันเสียวตูด
เสียวตูด
วิ่งออกนอกสนามเลย
วิ่งออกนอกสนามเลย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
หลบหลบออกนอกสนามอย่างเดียวเลี้ยงออกเลย
เลี้ยงออกเลย
ไปออกเลย
อ่าเห็นไหม
ครับ
บางคนใจถึง
เออ
เห็นไหมอยากจับอะไรก็จับเลย
จับอะไรก็เชิญ นี่เมื่อกี้ทีมงานเราตากล้องเราบอกนะฮะมีอยู่ทีมหนึ่ง
คือ
โอ้โหนี่ทีมต่างประเทศ
ครับ
ไม่ได้ใส่เกงในลงฟุตบอลนะลงไปในสนามแล้วเจอแบบนี้งี้คอปเตอร์ไม่ไผ่ปิวเลยอ่ะโอ้โหปับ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 
ครับ ตายแล้วโดเรมอนเครียดเลย
นี่แต่ไม่เป็นไรบ้านเรานี่เขามีการเซ็นเซอร์
ฮะ ครับผม
นะ วันนั้นผมดูการ์ตูนอยู่
อืม
เซ็นเซอร์นมโนบิตะกับนมโดเรมอน
โอ้ยเซ็นเซอร์ทำไม
นี่ไงบ้านเราเขามีกองดี
รู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยรายการบอลไทยใช่เลยนะ
ครับ ครับ
คือมันเกิดสัญญาณผิดพลาดเพราะว่าฝนตกหนัก
อ่า
แฟนรายการอดดู
อ้าวทำไมอ่ะ
แล้วรายการเราเนี่ยมันดังไปถึงญี่ปุ่น
จริงป่ะ
จริง
แล้วเป็นไงฮะ
โอ้โห กระโดดน้ำตาย
เฮ้ย
จริง
ขั้นนั้นเลยเหรอ
ใช่ใจแอน
อ๋อกระโดดน้ำตายเดี๋ยว
ครับ อืม
ยังไงต่อวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ออกแล้วครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผม
นี่จะบอกให้รู้ป่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะโหน่ากลัวมากเลยนะเวลาเราแบบเหมือนว่าเจอกองหลังอะไรแบบนี้ผมตบท้ายนะ
ครับ
มีกองหลังคนหนึ่งเขาล่อผมด้วยไงรู้ป่ะให้วิ่งไปทางผมเนี่ยแบบให้ผมวิ่งไปทางเขาเขาบอกมานี่มานี่
อ่า
จะทำอะไรให้ดูเขาทำงี้นี่นี่
อะไร คืออะไร คือคืออะไรวะ
เป็นเสียงอย่างเงี้ยเขาบอกมานี่มานี่ทางนี้ดี
ฮะ ฮะ
นี่
โอ
โอ้้เป็นเสียงสวรรค์เลยโอ้จ้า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 อย่างเงี้ย
ฮะ เป็นเสียงสวรรค์ ฮะเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะนี่นะ
เออนี่แหละพี่รับรองอย่าหลงเสียงนี้นะ
แม่ เราถ้า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเจ๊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 ะก็ต้องดูรีรันต่อ
ดูรีรันต่อ
นะฮะเพราะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
นะฮะ ขายของดีมากเลยนะ
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าจากลาคอสครับ
และหน้าผมจะเกตสยามครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารรายการบอลไทยใช่เลยนะฮะด้านล่างนี้นะครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ